ตอนนี้เรากำลังแหกกฎมาขน้องปิดลงเปล่าเราปิดลงเราปิดลงอ๋อวะนี่ไงปล,ปล่าปล่าลลแล้วเจ้าเยี่ยกระสุนเต็มเลยเออเก็บได้แค่คนละสิบโลกอ่ะเ,เ,เด้ย ใครใครอยู่ในนี是是 ok? see, ้บ้างนี่ไงนี่ไงเฮ้ยโจ๊กมาดูซิใครตุไอหมานี่ไปฆ่ากุญแจตลอดทั้งเรื่องเลยไอสัตว์อจำได้ใช่แจ็คสปาร์กลไม่ขายเว้ยต่อยแท้ตายอย่างนี้แหละมึงอะ โอ้ยหนนี้คือเพื่อนของเคิร์สเซนขับตัลล์น่ะโอ้โหมึงมึงอยู่ใต้เลยนี่มาตลอดเลยหล่ะเนี่ยมึงแกมาแกมาตายยังไงยังไม่ตายพวกมันตายแล้ะอยู่ในเนี้แต่เพื่อใครเคยทำหน้าเหมือนนเ้ยโอ้หนเหมือนหนวดเนิร์ดท่าเดินยังเหมือนเลย A golden key to other lands, an eternal freedom. Plundered from the lair of a heartless squid and used to assist in the daring escape that led me to stand before you now. Shiny, isn't it? <laughs> yeah, young no... <laughs> you know, I haven't had so much as a crumb to eat since I got here. I'm yeah. not sure where here is exactly, but it's so I'm a shadow of my former self. Then again, the captain seems a dreary sort of fellow. Probably enjoys dried biscuits. Wouldn't even tell me how I came to be aboard this sad little ship. จำขอ there w a s a loud b o o m i n g c แ n n o ม b a l l i n ้เนียนรงอะไรแม่ไมห a นะอ้าไม่เห็นชื่อกูได้ไม่เห็นคนซ่อนไปดิพ่อกลับมาแล้วเหรอจะอนให้ตาเจ้าหาจะจ

ตายมาเลยเว้ยแจ็คสเปโร่เอ่อ,ค,อคุณต้องเรียกว่า<ช>กับตันแจ็คสเปโร่นะเพื่อนสเปโร่มาไปยองกุ๊กหูไปนเง <Rab i> ีย,ย,ย,ยบเพี่เสียงแม่งโคตรเท่อนะ มีอาหารดีๆไหมเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยเหลือนี่วะเคยเคยดูหนังไหมนัดเคยเห็นเคยเห็นเหลือไอ้เนี่ยเหลือเรือที่มันเรียกขาเค้นได้เติมยิงเติมยิงเออเขาบอกว่าไอ้คนนี้มันบอกว่าถ้าเกิดเราเกาะเกาะกวนมาแร้วว่ากฎของกฎของไพเร็ดไอ้พคนนี้มันจะตามเรามันจะตามล่ะใช่ปะถ้าแหกกฎแล้วนะ เพราะว่าเหมือนเราพอเราไปช่วยแจ็คสเปโรออกจากการตายอะนโลกอะไอ้บาทีนี่ก็ตามล่ะแจ็คมันคือมันคือเรือมันคือเรืออะไรไม่รู้เว้ยผมลืมแล้วไอ้กับตาจะเป็นหนวดปลาหมึกอย่าโหเจ๋งว่าน่าสนุกวะเออต้องดูต้องดูหนังทำเหมือนกับสเปโร ไมยมันยิงยิงมันยิงเลยหอดยิงยิงไงตาไปไปไปซ้อมเด้หนีไปแล้วที่นี่ต้องซ่อมเลยนเอาลูกกระสุนลงมาเอาลูกกระสุนเหลือไม่เป็นไรเลยเว้ยนเหลือที่เดียวเหลือระดับปอน มาเอาเอาเอาเดี๋ยวสู้กันเรือได้ตำนานได้ยังไงเรืเอได้ตำนานเจอกันเรือได้ตำนาน <Look good. S 1> เดี๋ย <not S 1> ว <not good. S 1> ก็หนุนกูหเติมกระสุนไว้เติมกระสุนเติมกระสุนเติมกระสุนทุกอันเลยมาทางขวามาทางขวา พยายามตอบตนอนแจ็คช่วยยิงด้วยใช่เลยเนี่ยมันก็โดนไอ้เที่อเออแคลบเป็นวะเสียง <c oughs> อยู่ทางซ้ายเฮ้ยมันไซ้ายใกล้เลยมยิงไม่ได้ไม่ได้อ่ะยิงไม่ได้มันจะมาเทียวข้างเราป้องก,กันเรอืออย่าให้จมต้องสู้แล้วทั้งนั้นอ่ะ เอาวะเอาดาบกูไปเฮ้ยมันให้ดาบจากสเปโร่ว่ะเฮ้ยโคตรเล่ดาบอะไรวะเนี่ยดาบของไอ้แฟนลี่แมนอ่ะเอาแล้วผีมาแล้วไอ้เนี่ยอ๋อไอ้ไอ้ไอ้ลูกน้องนี่มันจะเป็นตัวไอ้เนี่ยไหมตายซะเฮ้โเ้ยไอ้ตัวพิษมีตัวพิษด้วยกูมีปืนอุ้ย Ông Tẹt phá ý à Ông um. Ôi Ôi bùm đôi bắt Ôi ôi tôi phải cho dù cây đi tôi luôn เลยมาเยอะเลยมามันนับตู้โอ้ยมันนับตูโอ้ตู้ก็ยังควายโอ้ยเขายังควายเลยโอหรือควายครับเนี่ยอ๋อโดนช็อตงาั้นจบไปแล้วเหลือจบไปแล้ว ไปแล้วมันไปแล้วเรือมันอยู่ขวาเรืออยู่ขวาไหนจะโซ่กับโซ่กับโปเองเฮ้ยก็ให้แจ็คสเปโร่กับโซ่กับโปกูมายิงแล้วอ๋อโอ้ยเฮ้ยชนเรือเราชนเมามึงมามึงมาไม่ต้องคิดยิง เฮ้ยกูทำอะไรได้บ้างเนี่ยเฮ้ยไอ้ฟูมีคนมามีคนมามาโนดโฟว์มโนดโฟโอไฟฟ้ามันยิงเราอยู่มันยิงเราอยู่โอไฟฟ้าไปไหนแล้ววะมันยิงเราเฮ้ยเรือพังกระสุนหมดเลยเชี่ย เอ้ยมันจมมันจมเอ้ยไม่ใช่มันมันวุนด,ดิิงจ่าแโล่จา่าแสโลเป็นไงไม่รู้กูช่วยไม่ได้เฮ้ยขวาขวาแจ็คสแปรโลสู้อยู่เลี้ยวมันขึ้นไปแก้วยืนข้างลลาง อึดจังวะโหลำโคตรใหญ่ปอดนะเว้ยสัสลำมันใหญ่กว่าเรือสี่มันนะ้งนี่ยใหญ่กว่าเยอะเออเรือมันชื่อไฟอิงดัตแมนหอไฟอิงดัตแมนเหรอเนี่ยพีเออ่เรือในตำนานเลยนี่เฮ้ยดูจังไฟโรดเนี่ยซึมันเจ๊กเรือถอยเรือมาถอยเรือมาถอยเรือมาถอยไอ้เหี้ยเรือมาถอยมายิงเรือมาถอยหลังได้ไอ้้เหีย เลือมุดดินเลือมุดดินเด็กสปายลูกกูแอคอยู่นั่นแหละตีแอคอยู่นั่นแหละเฮ้ยซื้อไม่ขวาเริเร่มมันจมได้ป่ะนะเริ่มมันเริ่มจมแล้วเล้วแล้วอ่อนแอเฮ้ยหุ้ยไอ้เจ้ยมันรัวมันรัว